เรากำลังจะเริ่มการแข่งขันทำอาหารครั้งใหม่ทุกคนพร้อมไหมแต่เราจะทำอาหารให้ใครล่ะ คุณย่าน้ำมันตุ๊กตาที่อันตรายที่สุดเธอยิงเลเซอร์ได้มองหาเป้าหมายมองหาเป้าหมายเป้าหมายล็อกเป้าหมายโจมตี อะไรไม่ไม่ไม่อะไรเนี่ยไม่ใช่ที่หมวกใบโปรดของฉันนะ มาเริ่มการแข่งขันก่อนอื่นทุกคนต้องทำเค้กให้ฉันฉันจะรอ ลุยเลย จับเวลา ไม่นะ หมวกใบโปรดของฉัน ต้องเริ่มทำอาหารกัน ทุกคนคิดออกแล้วเหรอ ทำไมต้องคิดด้วยก็แค่เริ่มประกอบเค้กไงมีชั้นเค้กครีมชั้นเค้ก ใช่แล้ว ทำเหมือนเดิมซ้ำๆไม่ยากเลยสักนิด เราจะทำครีมหลายสีด้วยเชฟทำอะไรอยู่นะ ฉันกำลังบีบเจลลี่น้ำผึ้งแต่ว่ามันยากมากเลย เราเข้าเชฟ เชฟเราเข้าทุกคนหยุดก่อนตุ๊กตาหันมาแล้ว มองหาเป้าหมายเจอเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายไม่พบเป้าหมาย โอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยเกือบโดนเลเซอร์ยิงซะแล้ว บีบเจลลี่เสร็จแล้วทีนี้ก็ต้องการครีม เราจะบีบครีมให้ทั่วเค้ก และเราต้องทำให้เท่ากันด้วย เป็นครีมสีฟ้าแสนสวยแบบนี้แหละ เกลี่ยให้เรียบเนียน และก็เพิ่มรายละเอียดกันด้วยจากนั้นตุ๊กตาแบบนี้น่ารักมากๆมันทำมาจากฟองดอง อย่าขยับ ตุ๊กตาหันมาแล้ว คุณย่าระวัง ตรวจพบเป้าหมาย ต้องยิง โอ้ทรงพลังมากน่าเสียดายเค้กของคุณย่าพังแล้ว แล้วจะซ่อมมันได้ยังไงเนี่ยในเวลาสั้นๆแบบนี้ ย่าเสียใจ แต่ย่า รู้แล้วต้องทำยังไงเคิร์ททำให้ย่ามีไอเดียย่าจะทำเค้กเป็นสายรุ้ง แบบนี้ตุ๊กตาต้องชอบแน่ๆ เอาตุ๊กตามานั่งที่เค้กแบบนี้ละจ้า คุณย่ามีเค้กที่เจ๋งจริงๆอะ ผมก็อยากทำอะไรอร่อยๆเหมือนกันตัดส่วนเกินออกให้หมด แล้วก็บีบครีม เอาให้ทั่วเลย แล้วก็เกลี่ยด้วยฮะ เรียบร้อยจากนั้นเอากระเป๋ามา มีบางอย่างอยู่ในนี้โอ้นั่นไงเยลลี่ที่ผมต้องการ อร่อยจังผมจะทำเป็นทรงผมแบบเนี้ยแล้วก็มีลูกตาและก็ปากด้วย สำเร็จแล้ว ตุ๊กตาได้เวลาลองแล้ว มีเค้กต้อง3ชิ้นงั้นก็มาดูกันว่าเป็นยังไงเค้กนี่ดูเหมือนฉัน จริงเหรอ
Yeah, baby.
งั้นฉันจะทำลายมัน มันแย่มากฉันไม่ชอบเลย เธอยิงตุ๊กตาของผม แต่ฉันต้องลองเค้กก้อนนี้มันดูน่ากิน มาลองกันเถอะ ไม่เลว ตุ๊กตานี่คืออะไร ดูเหมือนการ์ดของฉัน เจ๋งมาก เชฟทำได้ดี แล้วนี่คืออะไร โอ้ มีตุ๊กตานั่งอยู่ที่สายรุ้งและมันดูเหมือนฉัน เจ๋งมาก มาลองชิมกันเลย อร่อยจัง คุณย่าเป็นผู้ชนะ เย้ย่าชนะแล้วดีใจจังเลย โอ้โห เสียงดังๆมาจากไหน เมฆดำๆ เกิดอะไรขึ้น ใครกันนะ โอ้ นั่นมันเวนส์เดย์ มาดูกันว่าเธออยากกินอะไร เบอร์เกอร์ เยี่ยมเลย งั้นก็มาเริ่มทำอาหารกันเถอะ น่ารัก งั้นย่ารู้แล้วว่าต้องทำอะไร ก่อนอื่นก็ทอดเนื้อ และต่อไปก็ เราจะหั่นผักกัน เราต้องหั่นผักเยอะๆ ทีนี้เราจะประกอบเบอร์เกอร์กันเลย ดูสิมันน่ารักแค่ไหน ย่าทำขนมปังเองเลยนะ และต่อไปย่าก็ทำเฟรนช์ฟรายส์แต่ทำจากแอปเปิล โอ้เชฟนั่นอะไรนะ ฉันก็ทำเบอร์เกอร์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแมงมุมมันดูน่ากลัวมาก ตรงกับที่เวนส์เดย์ต้องการ เธอชอบทุกอย่างที่ดูมืดมน เฮ้อคุณย่าอย่าเข้ามาใกล้สิครับ ทำไมต้องตะโกนด้วย แค่พูดเบาๆก็ได้ยินแล้ว เชฟเป็นอะไรสำลักกันเหรอ เดี๋ยวย่าช่วย หายใจสิ ผมมีไอเดียทำเบอร์เกอร์หวานๆ รับรองว่าอร่อยไม่ซ้ำใคร เวนส์เดย์ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนแน่ ผมมีของอร่อยมากมาย มีสตรอเบอรี่ รับได้แล้วอร่อย แล้วก็ช็อกโกแลต ใส่โอริโอ สตรอเบอรี่ แล้วก็ราดนูเทลล่าลงไป โรยด้วยลูกกวาดเนิร์ส และปิดขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง เรียบร้อย เก่งมากจ้า เวนส์เดย์ ลองเลย โอ้โห ทุกคนทำเบอร์เกอร์ได้ดีมาก งั้นเริ่มจากตรงไหนดี มาเริ่มจากอันที่แย่ที่สุดดีกว่า เบอร์เกอร์หมีดูน่ารักเกินไป ต้องลอง อร่อยดีนะ แล้วนี่คืออะไร ดูเหมือนเบอร์เกอร์หวานๆ แต่ฉันเกลียดขนมหวาน จริงเหรอ ผมตั้งใจมากเลยนะ แล้วนี่คืออะไรอีกเนี่ย โอ้แมงมุมเบอร์เกอร์น่ารักจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ มันดูน่ากลัว แต่ฉันชอบแบบนี้ ดีมาก วิเศษไปเลย เชฟ นี่มันสุดยอดจริงๆ ใช่ ฉันชนะ ฉันตั้งใจมาก เชฟดีใจด้วยจ้า โอ้เคิร์ดไม่เอานะไม่ต้องเสียใจ และครั้งนี้ทุกคนต้องทำอาหารให้ใคร โอ้ นี่มัน robot นี่นะ ว้าว เราไม่เคยมีแขกแบบนี้มาก่อน เจ๋งมาก robot ต้องการเครื่องดื่ม งั้นก็มาเริ่มกันเลย รู้แล้วว่าจะทำยังไง ผมต้องการลูกอมเปรี้ยวๆ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวนี้เด็กๆเขากินแบบนี้แล้วเหรอ ย่าไม่เคยลองมาก่อนเลย คุณย่า ต้องแกะห่อก่อนนะ ได้ไหมอะ โอ้ดูเหมือนเธอจะเปรี้ยวมากจริงๆเขาตัดสินใจทำเครื่องดื่มด้วยลูกอมเปรี้ยวๆ และก็ขนมเปรี้ยวๆ มาดูกันว่าเขาจะทำยังไง ต้องสนุกแน่ และก็อร่อยด้วย เทน้ำอัดลมเปรี้ยวๆลงไปแล้วก็ปั่นให้เข้ากัน โหสีสวยจังเลย มันจ้ามากเคิร์ดแน่ใจน้ำมันปกติอะมันเรืองแสงเกินไปเปล่า ย่าก็ไม่แน่ใจ ไม่เอานะทุกคน เครื่องดื่มของผมเสร็จแล้ว เคิร์ด ต้องใส่ผักด้วยสิไม่ใช่แค่ขนม ดูแล้วก็เรียนรู้จากย่า ใส่ผักลงไปในเครื่องปั่น มีแตงกวามะเขือเทศผสมทุกอย่างให้เข้ากัน โอ้เครื่องปั่นเป็นอะไรไป ทำไมมันถึงเกิดประกายไฟ โอ้ดูเหมือนคุณย่าจะใส่ผักเยอะเกินไป คุณย่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผักเยอะเกินไปหุ่นยนต์จะช่วยซ่อมได้แน่นอน จับให้แน่นๆ เครื่องปั่นกำลังหนีแล้วจับไว้แน่นๆ เรียบร้อยขอบใจจาก robot ทีนี้ก็เททุกอย่างใส่แก้ว โอ้โหน่ากินจังเลย ย่าอยากกินเองด้วยซ้ำ มันข้นนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร โอ้ยอย่าแย่งอะของฉันอร่อยกว่าแน่ๆ เอาล่ะรินน้ำใส่แก้ว ฉันผสมน้ำอัดลมทุกอย่างเข้าด้วยกัน และก็ใส่ glitter และตกแต่งด้วยสายไหม ฮ่าฉันพร้อมแล้ว เอาล่ะ robot ลองเลย เร็วเข้าครับ มีเครื่องดื่มตั้ง3แก้วมาเริ่มจากแก้วนี้ มีสายไหมด้วย ต้องละลายในน้ำ ว้าว ออกมาสวยงาม และรสชาติจะเป็นยังไง งั้นผมต้องใช้หลอด ทีนี้ก็มาลองกันเลย หลงรัก ใช่ ฉันตั้งใจทำมากเลย ทีนี้มาลองสมูทตี้ผักกันเถอะ มันดูไม่ค่อยน่าอร่อย อย่าแยง อย่าแยง สมูทตี้ที่แย่ที่สุดผมไม่ชอบ คุณย่าสอบตก แล้วเคิร์ดคิดอะไรได้ งั้นก็มาลองกันเลย โอ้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 เปรี้ยว เปรี้ยวเกินไป พลังพุ่งพล่าน มันเกือบจะเต็มแล้ว ผมจะบิน ชาร์จเต็มที่ โอ้โห แล้วใครชนะล่ะ ฉันเหรอ ชนะแล้ว ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย